เกิดว่าเอี้ยวผิดนะ เดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้สองสามวัน
ไคโรแพรคติก
แล้ววันนี้เห็นไคโรแพรคติกมาก็บอกทีมงานว่า
ศาสตร์การจัดกระดูก
เอ๊ะเราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ เราก็ยังรู้สึกว่าอ่ะสมมติคนที่มีรอยโรคมาแบบนี้เหมือนผมเนี่ยเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าการที่เขามาทำแล้วเนี่ยมันมันจะดีขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะบางคนก็ยังกลัวอยู่
อืม
อย่างอย่างที่ผมเรียนเรียนเรียน
ใช่
ฮะ
ตั้งแต่ต้นนะว่า
ฮะ
ก่อนที่รักษาเนี่ยจะมีการตรวจสอบร่างกายก่อนเช็คร่างกายก่อนเช็คข้อต่อก่อนว่ามันเป็นยังไง
อืม
ฮะ
ค่ะ
ขยับตัวได้ดีไหมนะครับอันเนี้ยจะค่อนข้างปลอดภัย
ค่ะ ตอนนี้มีนัก chiropractic ในบ้านเราเนี่ยประมาณกี่คนคะหรือศูนย์ประมาณกี่ศูนย์
ที่ที่มีใบประกอบโรคศิลปะลักษณะนี้เลยนะครับมีประมาณสักสี่สิบ สี่สิบคนได้
โอ้สี่สิบคนเอง
สี่สิบต้นครับผม
ไม่เยอะนะ
อืม
ไม่ไม่เกินห้าสิบครับ
ไม่เกินห้าสิบซึ่งคุณผู้ชมจะไปเนี่ยต้องตรวจสอบยังไงคะว่าอุ้ยคนนี้เป็นนัก
จะ ครับ
chiropractic ที่เราไว้ใจได้จริงๆหรือเปล่า
หลักๆก็จะแนะนำให้เช็คผ่านเพจ Facebook นะครับของสมาคมโดยตรงหรือสามารถใช้ Search Engine ได้ครับ ก็สมาคม Chiropractic แห่งประเทศไทยสามารถ Search ได้
อืม
หรือแม้กระทั่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อ๋อคือขึ้น
หรือ
ใช่ครับ
ทะเบียน
หรือไม่ก็ก็ลองสอบถามทางคลินิกก็ได้ครับว่า
ครับ
ว่าคุณหมอมีใบประกอบโรคศิลปะแบบไคโรแพรคติกหรือเปล่า
อืม
ครับ
หรือแบบอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมค่ะค่ะ
จะจะขอเสริมอีกนิดนึงก็คือ พอเรียนจบแล้วไม่ใช่ว่ามาทำงานได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องกลับมาสอบที่ไทยอีก
อ๋อค่ะ
สอบที่กระทรวงสาธารณสุข
อืมอืมอืม
อ๋อ
เพื่อผ่านเกณฑ์ถึงจะได้ใบ
อ๋อคือเรียนเนี่ยเรียนที่ต่างประเทศเรียนเหมือน
ใช่ครับ
ค่ะ
ทฤษฎีมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมาสอบกับกระทรวงสาธารณสุขอีกสอบยาก
ใช่
อืม
ไหม
ก็ถ้าเรียนมาตรงๆก็ก็สนุกสนาน
ก็สนุกสนาน
ก็สนุกสนานครับ
โอ้คือเอาเอาง่ายๆคือกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องผ่านการสอบ
อุ้ย
ใช่ครับ
การเรียนมา
ค่ะ
ใช่ครับ
เยอะ
ครับ
พอสมควร
และที่ ที่ไทยก็ไม่มีด้วย
เมื่อกี้
ก็ต้องไปเรียน
เมื่อใช่เพราะเมื่อกี้บอกว่าถ้าเรียนมาตรงๆอ่ะมันสอบไม่ยากแต่มันมีคนที่ไม่ได้เรียนมาตรงแล้วเขาอยากจะเข้ามาอยู่ในศาสตร์นี้ด้วยเหรอคะ
คือทางกระทรวงสาธารณสุขเองอะครับแล้วก็สมาคมเองก็ต้องตรวจสอบกับคนที่มาสมัครด้วยครับว่าเป็นว่าจบจากสถาบันที่เป็นสอนในเรื่องของหลักสูตรไคโรแพรคติกจริงไหม
อัน ครับ
อืมอืม
แล้วก็ได้รับใบประกาศนียบัตรแล้วก็เรียนจบมาจริงๆหรือเปล่าจากสถาบันนั้นๆนะครับก่อนที่จะได้รับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
การสอบแล้วก็อย่างพวกเราสามท่านก็ได้มีการสอบที่อเมริกาอยู่แล้วครับผมก็มีประวัติเรียบร้อยครับผมก็เราก็จะยื่นกับกระทรวงสาธารณสุขครับว่าเราได้มีการจบที่สถาบันนี้
ค่ะ อืมอืม
ครับ
แล้วก็ได้มีการมีมีใบประกาศนียบัตรแล้วก็ต่างๆครับผม
อ่ะ
อ่า
อันอันอันนี้ถามจริงๆนะ เรียนเยอะขนาดนี้สอบเยอะขนาดนี้ทำไมไม่เรียนหมอให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
คืออย่างส่วนตัวโดยผมแล้วเนี่ยคือผมไม่ชอบในเรื่องของการทานยา
ฮะ ครับ
นะครับน้องเอ่อแล้วก็ในเรื่องของการรักษาทางเนี้ยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ครับ
อืมอืม
ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของระบบประสาทกล้ามเนื้อแล้วก็ในเรื่องของระบบกระดูก
ครับ อืม
นะครับในร่างกายของเราโดยที่เราไม่ต้องพึ่งยาแล้วก็ผ่าตัดเราเน้นในเรื่องของการ
อืม
natural healing หรือว่าการบำบัดโดยธรรมชาตินะครับในเพิ่ม
ครับ
อืม
ในเรื่องของการเคลื่อนไหวของข้อต่อของร่างกาย
แต่การประกอบวิชาชีพแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมคะเพราะว่าผลเนี่ยมันมันการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนมีเคสไหนที่เรารู้สึกว่าแบบมันก็เสี่ยงนะถ้าทำ
อืม คน
ความเสี่ยงในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเกิดเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายเราก็จะไม่ทำตั้งแต่อย่างที่เรียนตั้งแต่แรกว่าก่อนที่จะ
ผิดพลาดเออเออ ประเมินก่อน
รักษาเนี่ยเราจะประเมินร่างกายก่อนว่าเออทำได้ไหมคนคนนี้มีข้อจำกัดเรื่องอะไรไหมถ้ามีเราไม่เสี่ยง
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อ่าก็คือต้องอย่างที่บอกอะค่ะต้องไปหาที่ที่เขาเป็นเอ่ออย่างเป็นทางการ
ครับ
ครับ
แล้วก็จบมาจริงๆมีใบอนุญาตประกอบโรคนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณผู้ชมไปเจอหมอทงหมอเถื่อนมาจับมาดัดดังดีวิอะไรดีใจกันใหญ่มันไม่ได้นะคะเดี๋ยวไป
ฮะ
ใน
จับผิดข้อผิด
ในในเมืองไทยคนยังเข้าใจคำว่า
เส้น
chiropractic ผิดเยอะเพราะว่าโดยโดยโดยนิยามของคำนะครับแปลว่าการรักษาด้วยมือ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณใช้มือรักษาคุณจะเป็น chiropractor นะไม่ใช่คุณต้องเรียนจบลักษณะนี้มาก่อนคุณถึงเป็น chiropractor
อ่าอ่าอ่า อย่างนั้นหมอนวดก็เป็น chiropractor แล้วสิรักษาความเมื่อยนะคะอ่าวันนี้เอาอุปกรณ์มาด้วย
อ่ะ อ่ะ ลองดูนะเอาแค่สาธิตก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ตรวจอะไรกันละเอียดเท่าไหร่
อืมอืมอืม
ให้ผมนอนเลยใช่ไหมจะต้องนอนหรือนั่งฮะ
เดี๋ยวนั่งก่อนก็ได้ครับ
นั่ง
อ่านั่งก่อน
อ่านั่ง
ก่อน
ใช่ไหม
ก่อนนะฮะ
อ่าคุณผู้ชม
ถ้านั่ง พี่เคนโดจะนอนหรือนั่ง
อ่ะลองลองลองนั่งดูก็ได้
นั่งนั่งนั่งก่อน
อ่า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 ลองดู
นั่งดูก็ได้นะฮะจริงๆแล้ว
ครับก็คือ
ผมอะ ค่อนข้างกลัวเรื่องกระดูกมาก
อืม
เพราะว่าเคยคว่ำมาแล้วหลายรอบกับไอ้เรื่องกระดูกเนี่ย
ค่ะ
ก็ที่เข้ามาที่คลินิกนะครับเนาะเราก็จะมีการซักประวัติคนไข้อันนี้ก็จะเป็นใบฟอร์มนะครับเนาะในเรื่องของในเรื่องของประวัตินะครับ
ฮะ ครับ อืม ครับครับ
ก็จะมีการซักถามประวัตินะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าการวินิจฉัยโรคเนี่ยส่วนใหญ่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากในเรื่องของคำถาม
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็คำตอบที่ของคนไข้ให้เราก็จะดูว่าเอ้ยมันเข้าข่ายตรงจุดไหมหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นไปได้บ้างอะไรที่เป็นไปไม่ได้
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้เองก็คือเป็นใบ เหมือนกับ refer X-ray นะครับเนาะที่คลินิกของผมแล้วก็ทางคุณหมอกรเองก็ใช้เหมือนกันนะครับก็คือถ้าเกิดอย่างเคสอย่างของพิธีกรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีเรื่องของหมอนรองกระดูกปลิ้นมาก่อน
ครับ
ก็อาจจะต้องอ่ส่งออกไปเอ็กซเรย์นะครับเนาะที่โรงพยาบาลก่อนนะครับเนาะเพื่อให้มั่นใจว่ามันไม่ได้มีในเรื่องของความเสี่ยงหรือว่า
อืม ค่ะ ความเสี่ยง ค่ะ
อะไรใดๆเนาะเป็นตามที่แจ้งไว้แล้วก็เป็นตามที่ในในประวัติแล้วก็ตามที่ตรวจร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยการตรวจร่างกายเนี่ยเราก็จะ หลังจากซักประวัติแล้วใช่ไหมครับก็จะมีในเรื่องของการตรวจในเรื่องของ การขยับการเคลื่อนไหว
ค่ะ
นะครับเนาะอย่างขออนุญาตนะครับ
ครับ
ก็คือเราก็จะดูว่าอย่างมีปัญหาช่วงคอใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ครับก็จะดูว่าอ่ะโอเคลองเงยคอขึ้นได้ไหมครับ
อ่ะ เบาเบาเบามือกับผมหน่อยนะครับ
ยังยังไม่ได้ทำอะไรครับ
เงยคอขึ้นเงยคอขึ้นคุณเคน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเงย
อ่ะลองเงย
โด
เงยใช่ไหม
คออ่ะใช่ครับผมอ่ะอันนี้ผมก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยการการเงยคอของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ limit เนาะเหมือนเงยคอได้ไม่สุด
อ๋อ
อ่าอย่างอย่างประมาณนี้ครับก็ถ้าเกิด
อ๋อนี่คือผมเงยคอได้ไม่สุดผมสามารถเงยได้มากกว่านี้เหรอฮะ
ควรจะควรจะก็คือโดยปกติแล้วร่างกายของคนเราเวลาที่จะเงยคอก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
ควรที่จะมีองศาที่เยอะกว่านี้
เฮ้ยเพิ่งรู้คุณผู้ชมว่าผมเงยคอได้น้อยกว่าชาวบ้าน
ค่ะ ไม่สุด
ครับ
อืม
ว่าแล้วเชียวเวลาไปแอบส่องใครไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะมันเงยคอไม่ได้เยอะ
<laughs> เงยไม่สุดเหรอ ทำไมล่ะคุณเคนโด
ครับ อันนี้คือผมก็ดูจากการสังเกตแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ในเรื่องของการตรวจอย่างชัดเจนก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์เข้ามาในเรื่องของการวัดองศา
อ่าอ่าอ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเนาะอ่ะอย่างอื่นๆก็จะมีการใช้
เป็น goniometer อะไรลักษณะนี้ครับ
ครับก็จะมีการใช้ special test เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะอ่าเงยคอขึ้นนิดนึงผมก็จะกดลงตรงขออนุญาตนะฮะตรงนี้ปุ๊บมีอาการอะไรไหม
อ่าได้ครับ อ่าฮะ อ๋อ
มีไหมเอ่ยมี
รู้สึกไหม
ก็รู้สึกว่ามีมีมีการแบบกดทับใช่ไหมแต่จะ
ปวดไหมครับ อ่า
อันนี้เป็นแค่การ test นะครับไม่ใช่
ไม่ได้รู้สึกอะไร
อ่า
อ่าฮะแล้วก็เอ่อมีอาการร้าวลงแขนตรงไหนไหมครับ
การรักษา
ฮะไม่มีครับ
ไม่มีโอเค ถ้าเกิดอ่ะเอียงคอทางด้านซ้าย ผมก็จะ
test ก่อน
อืม
กดลงแบบนี้ มีอาการร้าวลงแขนหรือว่ามีอาการปวดตรงไหนไหมครับ
อืม
ไม่มีครับ
มากกว่าเดิมไหม ด้านขวานะครับ
ย้ำอีกทีนะคะอันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณผู้ชมห้ามทำเองที่บ้านเด็ดขาด
ทีนี้ มีอาการตรงไหนไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่าโอเคก็คราวนี้เนี่ยก็คืออย่างที่ผมทำเมื่อกี้ก็คือเป็น special test นะครับเนาะหรือว่าเป็นเขาเรียกว่า
อืมอืม
orthopedic test
อืม
ค่ะค่ะ
ก็คือเป็นการตรวจในเรื่องของเออมีหมอนรองปลิ้นหรือเปล่า
อืม
ครับ
อ่ามีการทับของเส้นประสาทไหม
พอถ้ามีมันจะโชว์เลยใช่ไหมคะกดปุ๊บมันจะปึ๊บขึ้นมา
ใช่ครับ มันจะแป๊บ
เออแต่
เลยอ่า
ลงมาลงแขนใช่ครับ
แต่แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมันไปทางตรงๆอ่ะอันนี้เกี่ยวไหมฮะ
อ่าอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อนะฮะเราก็จะ
เอฟเฟกต์ค่ะ
อ่า
มาแยกแยะออกนะครับเนาะตามตำราแล้วก็ตามอ่า
อืมอืม
ฮะ
หลักสูตรที่เรียนมานะครับ
อืม
ค่ะ
อ่าในเรื่องของการวินิจฉัยโรคในเรื่องของเอ่อการตรวจร่างกายนะครับเนาะแล้วก็แยกแยะให้ออกว่าโอเค
อ่า
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็อาจจะเอนเอ็นไปทางด้านนี้ แล้วเราก็จะตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติม พอได้เอ่อคำวินิจฉัยแล้วปุ๊บอ่ะเอ่อแล้วเราก็โอเคก็จะเหมือนกับประเมินคนไข้ว่าโอเครักษาได้รักษาไม่ได้
อืมอืม
หรือว่าข้อจำกัดมีอะไรบ้างนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเนาะซึ่งก็เอ่อจะมีการใช้อุปกรณ์อย่างอื่นๆนะครับเนาะเช่นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสำหรับ
ค่ะ
ฮะ
ผู้สูงอายุหรือว่าเด็ก
นี่ไง
นี่ไงนั่งอยู่เนี่ย <laughs> ได้
ผู้สูงอายุใช้ได้เลยค่ะผู้สูงอายุ
นะครับ
แหม
อ่า
มีช่องมีช่องไม่ได้เลยนะมีช่องไม่ได้เลยนะกระแต
อันนี้ก็คือคือใช้ได้เลยกับผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ใช้ได้อันนี้อันนี้อันนี้ใช้ได้ก็
อ่า
อืมอืม
คือจะเป็นเหมือนเอ่อเป็นเหมือนปืนเล็กๆนะครับเนาะก็จะมีเสียงนิดหน่อยนะครับ
อ่าอ่า โอ
ก็คือแทน
ฮะ
้
เป็นสปริงข้างในก็คือเรา
ครับ
ค่ะ
แทนที่เราจะใช้มือใช่ไหมครับเราใช้อุปกรณ์นี้แทนในเรื่องของการเคลื่อนไหวของตัว
ฮะ
อ่า
ข้อกระดูก
อืม
ค่ะค่ะ
นะครับเพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวให้มากขึ้น
อืมอืม
เมื่อการเคลื่อนไหวของร่างกายมากขึ้นนะครับเนาะเอ่ออาการเกร็งของกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อบริเวณข้อกระดูกต่างๆนะครับก็จะลดลง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อความเกร็งและความกดดันลดลงอาการปวดก็จะลดลงไปด้วย
อืม
มันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ตามมา
อ๋อ ค่ะก็คือทุกอย่างมันมีวิทยาศาสตร์รองรับอธิบายได้หมดนะทุกการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเพียงแต่ว่าต้องเป็นผู้ที่เขาเรียนมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆอ่ะมาที่โรคฮิตของคนไทยวัยหนุ่มสาวอย่างดิฉันบ้างก็คือเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนั่งอ่านหนังสือเรียนออนไลน์เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วค่ะคือบางทีแค่เมื่อยอะเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยฉันเป็นออฟฟิศซินโดรมแน่เลย
เริ่มหลอนละ
คนคนส่วนใหญ่จะรู้รู้จักรู้ตัวเองว่าตัว
เออ
ฮะ
เองเริ่มไม่สบาย
อืม
เมื่อมีอาการปวด
ค่ะ
ครับ
นะครับบางคนก็รู้สึกตึงหรือชาลงแขนลงขา
อืม
อืม
ลักษณะเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกนะครับแต่ส่วนอื่นๆทั่วไปก็อย่างเช่นกล้ามเนื้อมีปัญหาอะไรนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะส่วนใหญ่เวลาเข้ามาในคลินิกเนี่ยจะมีการตรวจสอบเขาเรียก
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
range of motion เนาะเป็นเป็นการขยับตัวของของแต่ละส่วนว่าขยับได้มากน้อยแค่ไหนน้อยกว่าปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันนี้คือก่อนที่เริ่มรักษาจะมีลักษณะการตรวจลักษณะนี้ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะคือแบบอย่ามามุ่งมั่นว่าแบบหนูเป็นแน่นอนเลยนี่คือไม่ได้ต้องให้ร่างกายเป็นคนบอกเป็นตัวบอก
ใช่ ใช่
แล้วเราต้องมาประเมินให้
คือ
อืม
ชัดเจนว่าเป็นอะไรไม่ใช่คิดเองเออเอง
อืม
นะทำให้หน่อยปวดตรงนี้เป็นออฟฟิศซินโดรมแน่เลยอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้
หมอบอกไปเลี้ยวขวาเลยครับหมอนวดอยู่ด้านขวา
มีบางเคสมาที่คลินิกบอกว่าช่วยรักษาให้หน่อยผมบอกว่าไปเอ็กซเรย์ก่อนดีไหม
เป็นอะไร
อืม
อืม
ในบางเคสที่ที่รู้รู้สึกว่ามันมีอันตรายเนาะ
ครับ
ค่ะ
บอกไปเอ็กซเรย์ก่อนดีกว่าแล้วค่อยมารักษานะขอหมอดูเอ็กซเรย์ก่อนเพื่อความปลอดภัยของคุณเอง
อืม ครับ
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับ แต่เขาบอกว่ารักษาเลยวันนี้เลยไม่ได้หรอเพื่อความปลอดภัยของคุณเองวันหลังดีกว่าครับไปเอ็กซเรย์ก่อนดีกว่า
อืมอืม อ่
อืม
อะไรเงี้ยอ่า
าค่ะก็คือต้องเอ็กซเรย์แล้วมาหาคุณหมอ
จะดีกว่าถ้าเกิดผมเห็นว่ามีข้อที่ผมสงสัยนะอยากดู
ครับ
อ่าอ่า
เพิ่มเติม
มีข้อ
ฮะ
ค่ะแล้วมีโรคไหนนอกจากออฟฟิศซินโดรมบ้างคะที่เหมาะกับการมารักษาแบบ
จำกัด
chiropractic
ทั่วไปได้เลยครับ <coughs> บาดเจ็บจากการเล่นกีฬาก็ได้หรือหรือนอกจากออฟฟิศซินโดรมนะครับก็จะ
อ๋อ
ครับ
มีลักษณะยกของหนัก
อืม
โยกอย่างเงี้ยเหรอคะปวดโยกอืม
อะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับลักษณะนั้นก็ได้
ครับ
อุบัติเหตุ
ฮะ
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือก็อย่างที่บอกก็คือต้องผ่านในเรื่องของการเอ็กซเรย์มาก่อนแล้วหรือว่า
ครับ ฮะ
อืม
จะเป็นเรื่องของการดูแลเช่นอย่างคุณแม่ตั้งครรภ์ซึ่งตรงนี้
ครับครับ
ผมก็เป็น specialist ทางด้านนั้น
ยังไงอะคะ
นะครับ
อืมเพราะเพราะคุณแม่ตั้งครรภ์จะปวดหลังไง
ถ้าเกิด
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าแบกแบกน้ำหนักเยอะ
แต่ก็ต้องมีการเรียนนะครับเราต้องผ่านในเรื่องของเทคนิคก็จะแตกต่างจากที่เห็นในคลิปทั่วไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็จะเพราะว่าเอ่อเพราะว่าคุณแม่ตั้งครรภ์เขาจะมีน้องอยู่ข้างในเนาะก็ต้องละเอียดอ่อนแล้ว
อืมอืม
อืม
ก็เทคนิคในเรื่องของตรงนี้ก็จะ
ครับ
ก็จะต้องเหมือนกับเป็นการเรียนเพิ่มเติม
ฮะ
อืม
นะครับ
เป็นเรื่องของการช่วยการ
อืม
ครับ
กลับหัวของเด็กด้วย
อ่าโอ้โหทำได้ขนาดนั้นเลยนะฮะแล้วการจัดกระดูกเนี่ยสามารถจัดได้ทั้งตัวไหมครับตั้งแต่หัวแบบยันเท้าเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมันมันทำได้หมดไหมฮะสมมติแบบปวดเข่ามาปวดเท้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือทำได้หมดไหม
ต้อง <coughs> ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการจัดกระดูกเนี่ยคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นการจัดที่ตัวกระดูกเองแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเราปรับที่ข้อต่อ
ครับ ฮะ
ข้อ
อ่า
อืม
ต่ออืม
ข้อต่อแต่ละข้อที่มันมีการขยับตัวได้ไม่ดีอย่างที่แจ้งตั้งแต่แรกเนาะให้มันขยับตัวได้ดีขึ้นอันนี้คือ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 
ค่ะ
main point หลักๆเลย
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตใช้โมเดลนี้เป็นตัวอธิบายนะครับเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นกระดูกสันหลังของคนเราอันนี้คือตัวกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกกระดูกสันหลังแล้วก็จะไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะค่ะ
ตรงนี้คือเส้นประสาทนะครับที่ออกมาจะมีเป็นคู่ๆและอันนี้คือไขสันหลัง
อ่า ค่ะ
สิ่งที่เราปรับจริงๆแล้วคือตัวข้อกระดูกก็คือจุดที่เป็นเชื่อมกันระหว่างกระดูกสองชิ้น
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเนื้อเยื่ออยู่ตรงนั้นนะครับเนาะซึ่งเสียงที่เราได้ยินกรอบแกรบนะครับก็จะออกมาจากตรงนั้น
อืม ค่ะ
หลายๆคนจะคิดว่า
เป็นเสียงแก๊ส
หลายๆคนจะคิดว่าเออ
อ๋อ เป็นเสียงกระดูกลั่น
ใช่ครับถูกต้องนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะเกิดขึ้นจากการที่เราใช้มือนะครับเนาะใช้เทคนิคที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
high velocity low amplitude thrust หรือถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยก็คือการใช้ความเร็วโดยที่
อ๋อ
องศาแบบไม่กว้างเกินไป
ครับ
นะครับเนาะเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับแล้วลดความกดดันตรงนั้นลงแต่หลายๆคนจะชอบคิดว่าเฮ้ยเราขยับกระดูกตรงนี้ออกไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าหรือว่าเราขยับกระดูกนี้ออกขึ้นมาหรือว่า
อืม เราจัดกระดูกอะตาม
บิดเบียนใช
ครับ
ตาม่คำภาษาไทยว่าจัด
ครับ
อืม
กระดูกก็คือนึกว่าเคลื่อนย้าย
ถูกต้องแต่
อ
กระดูกซึ่งจริงไม่ได้
ครับ
ืม
ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ไปเคลื่อนย้ายกระดูกอะไรขนาดนั้น
เราแค่จัดปรับตรงข้อของมันที่มีการที่ที่มีการเอ่อเคลื่อนไหวระหว่างสองจุดนะครับระหว่างกระดูกชั้นบนชั้นล่างแล้วก็ข้อลง
ครับ
อืมเพิ่งเห็นโมเดลแบบนี้อยากถามต่อเลยค่ะเรื่องอีกโรคฮิตของคนไทยก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
มา
เนี่ยเป็นอยู่เป็นอยู่
เป็นกันเยอะมากๆเลยค่ะมันมันมันมาจากไหนมันต้องป้องกันยังไงคะ
ทรมานมาก
เอ่อซึ่งอ่าหมอนรองกระดูกทับปลิ้นทับเส้นประสาทเนี่ยก็คือเมื่อนะครับจริงๆแล้วมีมีหลายแขนง
ค่ะค่ะ
นะครับเนาะมีตั้งแต่ในเรื่องของตัวหมอนรองเองที่มีความเสื่อมนะครับเนาะแล้วเกิดการปลิ้นออกมาก็คือเวลาปลิ้นจะออกมาในลักษณะแบบนี้
อืม เออค่ะ
ไปกดทับรากประสาทตรงนี้ครับ
นะครับ อ่า
ทำให้เกิดการ
อ่า
อ๋อค่ะ
ปวดชา
ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยในในเรื่องของศาสตร์ไคโรแพรคติกนะครับเนาะตามตามทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะจัดปรับตรงข้อกระดูกตรงนี้เพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวเข้ามาเวลามีการเพิ่มมีการเคลื่อนไหวเพิ่มเข้ามาปุ๊บหมอนรองกระดูกก็จะยุบลงไปเพราะว่าความกดดันตรงช่วงบริเวณนั้นลดลง
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะมี <coughs> เหมือนกับเขาจะมีเวลาได้พักได้ลดความกดดันตรงนั้นบริเวณนั้นลงนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่แต่แต่มันก็ยังปลิ้นอยู่ดีใช่ไหมคะหมายถึงว่าแต่เรามาขยับตรงอื่น
ฮะ
ก็ต้องดูในส่วนของเอ่อต้องดูต้องประเมินในแต่ละเคสไม่เหมือนกันอย่างเอ่อบางทีปลิ้นมากปลิ้นน้อย
อืมอืม ค่ะ
ปลิ้นมาหลายจุดหรือว่าเป็นมานานขนาดไหนแล้วเรื้อรังหรือยังหรือว่ามีความเสื่อมของกระดูกเข้ามาด้วยไหมนะครับเนาะมีหินปูนเกาะหรือเปล่าที่จะสามารถที่จะไปเกาะตรงส่วนตรงนั้นเพิ่มเติมและทำให้เพิ่มความกดดันของช่วงรากประสาทนะครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ คือทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมต้องย้ำแบบนี้
ใช่ครับ ของมีเกินเยียวยาบ้างไหมฮะ
มีครับ
แบบเกินเยียวยาจนแบบ
ยังไงคะ
ทำไม่ได้แล้ว
เออ
ไม่ทำดี
ถ้า
มีไหม
กว่า
ถ้าส่วนใหญ่แล้วบางทีมันจะมีระยะของมัน
ฮะ
ถ้าเป็นระยะที่ร้ายแรงมี
อืม
ครับ
อาการแบบอ่อนแรงหรือกล้ามเนื้อลีบแล้ว
อืม
ค่ะ
เราก็ไม่เสี่ยง เราก็ส่งไปให้คุณหมอ
อ่ะอย่างนั้น ค่ะ อย่างนั้นให้เป็นตัวแทนก็ได้ค่ะสักหนึ่งท่านนะคะ ฝากคุณผู้ชมหน่อยว่าใครที่กำลังมีปัญหาแล้วก็อยากหาทางออก แล้วก็อยากลองอยากทำความรู้จักกับศาสตร์นี้
อืม
หรือแม้แต่ว่าเด็กๆเยาวชนที่ดูอยู่ อุ๊ย หนูคิดว่าหนูอาจจะอยากเป็นนักจัดกระดูก อยากจะเป็นนักไคโรแพรคติกมากกว่า การเป็นหมอหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะจะสามารถติดต่อทั้งสามท่านได้ยังไง ปรึกษากันได้ยังไงบ้าง
คือ คือณปัจจุบันนะที่ผมเห็นใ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 นโซเชียลมีเดียก็ดีใน สื่อต่างๆก็ดีนะฮะมีความกังวล
อืม
กังวลว่าในการรับการรักษาลักษณะนี้ควรจะดู หรือควรจะศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะครับก่อนไปรักษาเพราะว่าเวลาที่คุณบาดเจ็บเนี่ยมันมันมันไม่สบายตัวมันมันทรมานอะนะครับก็เลยอยากจะมองว่าเออก่อนที่คุณจะรับรับการรักษาที่ไหนเนี่ยหาข้อมูลให้ดีเกี่ยวกับตัวคุณหมอเอง
ค่ะ อืมอืม อ่า ค่ะ
หรือเกี่ยวกับสถานที่ก็ดีแล้วก็ค่อยเข้าไปรักษา
อืม ได้ค่ะหรือว่าติดต่อไปที่ทางสมาคมก็ได้ใช่ไหมคะ
อืมนะฮะ ถามหน่อยแพงไหมแพงไหม
เออ อยากรู้เลย
แพงไหม
ขึ้นแพงมันขึ้นอยู่กับอาการเพราะถ้าเรื้อรังหลายครั้งก็จะแพงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่า
ฮะ ฮะ ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามาครั้งเดียวอาการไม่เรื้อรังครั้งเดียวก็หายก็ไม่แพง
อื
นะครับถือว่าถูก
ไม่ไม่แพงประมาณหลักเท่าไหร่คะต่อครั้ง
ม
หลักหลักพัน
หลักพันต่อครั้งนะคะอ่ะอย่างที่บอกสุดท้ายอยู่ที่อาการด้วย
อ่า
ถ้าคุณรุนแรงเรื้อรังมาขนาดไหนนะคะเอาวันนี้ก็เป็นการเปิดโลกเหมือนกันนะให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกับศาสตร์แขนงนี้มากขึ้นนะคะ
ครับ
ใครสนใจก็หาข้อมูลเยอะๆค่ะ ติดต่อตรวจสอบเดี๋ยวนี้มันตรวจสอบได้อยู่แล้วนะคะว่าเราเหมาะกับการรักษาแบบนี้หรือไม่แล้วก็เข้าไป
ฮะ
consult พูดคุยกับทั้งสามท่านรวมถึงนักไคโรแพรคติกทั่วประเทศเลย
ครับ
ที่ตอนนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ที่มีใบประกอบนะฮะสี่
สามสิบถึงสี่สิบ
ไม่เกิน
สี่สิบประมาณ
อ่าประมาณ
สี่สิบคน
สี่สิบ
สี่สิบ นะคะอ่าวันนี้ขอบคุณมาก
ฮะ
ๆ เลยนะคะ
ครับขอบคุณนะครับทั้งสามท่านคร
ทั้งสามท่าน ที่มาแนะนำพวกัเรานะคะ
บนะฮะ
ครับ